Welcome to FINNOMENA Podcast. Unlock your investment potential. Money Plus พอร์ตกองทุนพักเงิน รอจังหวะทำกำไรขาขึ้น เน้นลงทุนในสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำ ถอนได้ทุกวัน พักเงินอย่างอุ่นใจต้อง Money Plus จาก FINNOMENA สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท FINNOMENA ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลสำคัญของกองทุน โดยเฉพาะนโยบายกองทุน ความเสี่ยง และผลการดำเนินงานของกองทุน โดยสามารถขอข้อมูลจากผู้แนะนำก่อนตัดสินใจลงทุน
สวัสดีครับ ผมตั้มสุปกรณ์ครับ พบกันอีกครั้งกับรายการ Club Fund Day Podcast ที่จะพูดคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับกองทุนนะครับ ตอนนี้ก็เป็น episode ที่ เจ็ด แล้ว สำหรับ episode นี้จะมาพูดถึงเรื่องทางเทคนิคกันบ้างครับ คนที่ลงทุนอยู่แล้วหรือว่าสนใจเรื่องการลงทุน คงไม่มีใครไม่รู้จักการดูกราฟใช่ไหมครับแทบทุกครั้งเวลาพูดถึงเรื่องการลงทุนนะมันจะต้องมีกราฟโผล่มา เอ อาร์ ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกราฟราคา เอ อาร์ ก็ไปดู indicator ต่างๆ มันมีกราฟอยู่ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นในหุ้นกองทุน ทองน้ำมันอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินนะนู่นนี่นั่นนะครับกราฟพวกนี้ถือว่าเป็นตัวช่วยที่สำคัญ เพราะว่ามันคือการพลอตการขึ้นลงของราคาในแต่ละช่วงเวลานะซึ่งเราสามารถเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปทำการวิเคราะห์แนวโน้ม แล้วก็วิเคราะห์เป็นกลยุทธ์ในการหาจังหวะเข้าไปลงทุนได้ครับคือตอนนี้ถ้าเกิดให้ผมนึกภาพการซื้อขายหุ้นหรือกองทุนโดยที่เราปิดตาเลยเราแบบเราเราไม่ใช้กราฟเลยเราดูแค่ราคาซื้อราคาขายที่เป็นตัวเลขเนี่ยมันแทบจะนึกกันไม่ออกแล้วนะการลงทุนโดยที่มันไม่มีกราฟมาเกี่ยวข้องนะคิดว่าหลายๆคนก็คงจะรู้สึกเหมือนกันนะว่าการดูกราฟมันเหมือนเป็น symbolic ของเรื่องการลงทุนไปละทีนี้พอพูดถึงการดูกราฟสิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของการตีกราฟนะครับหรือที่ว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิคนั่นนะครับคิดว่าคุณผู้ฟังส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้จักการใช้กราฟเทคนิคกันอยู่แล้ว พวกการตี trend line การตีเส้นแนวรับแนวต้านหรือการใช้ indicator พวก moving average ทำนองนั้นนะครับส่วนสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยคุ้นเคยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าที่มาที่ไปคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ย การวิเคราะห์ทางเทคนิคมันเกิดขึ้นมาหลังการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนะครับซึ่งการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันเป็นหลักการที่ใช้ในการลงทุนมายาวนานเป็นหลักการแรกๆที่เกิดขึ้นมายกตัวอย่างการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานอย่างเช่นในกรณีหุ้นสมมติว่าเราดูแล้วว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวธุรกิจในกลุ่มของโรงแรมและร้านอาหารน่าจะเติบโตได้ดีครับแล้วเราก็ไปเจอหุ้นตัวหนึ่งว่าบริษัทหนึ่งเนี่ยหุ้นของตัวนี้ดู business model ดูแข็งแรงมีหนี้สินน้อยมีกำไรโตต่อเนื่อง และในตอนนี้ราคามันก็ลงมาต่ำพอสมควรมันคุ้มค่าที่จะซื้อนะครับเราก็เลยตัดสินใจซื้อหุ้นตัวนั้นไป ถ้ากรณีนี้เราเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์โดยใช้ปัจจัยพื้นฐานเป็นหลักนะครับทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันก็มีแค่การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนี่แหละครับซึ่งมันก็สามารถใช้ได้โดยหลักการว่าในระยะยาวถ้าเกิดธุรกิจมันดีราคาหุ้นมันก็จะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นไปเองครับแต่ทีนี้ในระหว่างที่มันค่อยๆสูงขึ้นเนี่ย มันก็จะมีการขึ้นขึ้นลงลงระหว่างทางอยู่เป็นเหมือนคลื่นนะครับซึ่งทำให้คนบางกลุ่มเนี่ยเห็นว่าจริงๆแล้วเราสามารถทำกำไรจากการขึ้นลงตรงนี้ได้เหมือนกันนะก็เลยเริ่มมีคนนำการขึ้นลงของกราฟเนี่ยมาวิเคราะห์ด้วยโมเดลทางคณิตศาสตร์เครื่องมือทางคณิตศาสตร์นะครับเอาราคาปิดมาคำนวณ ลากเส้นตีกรอบ แล้วก็เอามาจับจังหวะในการลงทุนนะปรากฏว่าวิธีนี้มันก็สามารถใช้ได้ดีครับมีคนได้กำไรมากมายจากการวิเคราะห์โดยใช้เครื่องมือและตัวเลขพวกนี้ จึงเป็นที่มาของหลักการลงทุนอีกสายหนึ่งนั่นก็คือสายเทคนิคอลนั่นเองนะครับ ซึ่งในตอนนี้ถ้าการใช้ข้อมันคือการใช้ข้อมูลที่เกิดขึ้นในอดีต มาวิเคราะห์ว่าเราควรจะซื้อขายตอนไหน ด้วยความเชื่อที่ว่านักลงทุนในตลาดเนี่ยจะมีพฤติกรรมที่ซ้ำๆเดิมนะครับ ซึ่งจะแสดงออกมาผ่าน pattern ของราคานั่นเอง เราก็เลยสามารถใช้ pattern ที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมาทำนายทิศทางของตลาดในอนาคตได้นะครับ โอเคนั่นก็เป็นการเกริ่นให้ฟังคร่าวๆนะครับสำหรับการลงทุนในสายเทคนิคอลว่าทำไมเราถึงต้องตีกราฟแล้วมันมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องของ episode นี้ดีกว่าว่าแล้วกราฟของราคากองทุนที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมาสามารถตีกราฟวิเคราะห์ได้แบบหุ้นหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้เรารู้แน่ๆแล้วว่าสายเทคนิคอลเนี่ยมันมาใช้กับหุ้นได้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามีเซียหลายคนเนี่ยก็พิสูจน์กันมาแล้วคำถามก็คือพอมันเป็นกราฟกองทุนที่เป็นตัวราคา เอ็น เอ วี ที่เราเห็นกันเนี่ยมันสามารถตีกราฟได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับสำหรับคำตอบนะครับ ผมตอบให้ก่อนเลยว่าเราใช้การตีกราฟมาวิเคราะห์กองทุนไม่ได้นะครับสำหรับสาเหตุที่เทคนิคอลไม่ควรนำมาใช้วิเคราะห์กราฟราคากองทุนเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังมันมีหลักการจากความเห็นของผมเนี่ยอยู่สามข้อด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละข้อนะครับ เหตุผลข้อแรกที่เราไม่ควรตีกราฟกองทุนแบบตีกราฟหุ้นนะครับ ก็คือราคา เอ็น เอ วี มันไม่ได้สะท้อนปริมาณ demand supply ที่แท้จริงนะครับในการซื้อขายกองทุน ถ้าในกรณีของหุ้นเนี่ยมันก็จะมีการเปิด ไอ พี โอ แค่ครั้งเดียว เปิดไม่ให้ขาย แล้วก็ปล่อยให้นักลงทุนเนี่ยเทรดกันเองในตลาดใช่ไหมครับ โดยที่จำนวนหุ้นที่หมุนเวียนในระบบเนี่ยยังคงมีจำนวนเท่าเดิม ดังนั้นการที่ของมันมีจำนวนเท่าเดิมเนี่ยพอมีคนอยากได้มากคนเข้ามาซื้อเยอะมันก็จะทำให้ราคาหุ้นสูงขึ้นนะครับ ตรงกันข้ามกับถ้าเกิดมีคนขายเยอะราคาหุ้นก็จะตกลง ดังนั้นราคาของหุ้นเนี่ยมันเลยสะท้อน demand ที่ supply ที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยมันจะต่างกับราคาของกองทุน ซึ่งคำนวณเป็น เอ็น เอ วี ตัวเลข เอ็น เอ วี เนี่ยย่อมาจาก Net Asset Value นะครับ โดยคำนวณจากการเอามูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดที่กองทุนถืออยู่หักลบด้วยหนี้สินออกก่อน แล้วก็หารทั้งหมดด้วยจำนวนหน่วยลงทุนทั้งหมดนะครับ ตรงนี้จะสังเกตว่าจำนวนหน่วยลงทุนของกองทุนน่ะมันไม่ได้คงที่เหมือนจำนวนหน่วยหุ้นนะครับ พอมีคนเข้ามาซื้อเรื่อยๆ คนเข้ามาซื้อกองทุน ปริมาณทรัพย์สินที่กองทุนเนี่ยมันก็จะมีเยอะขึ้นจากเงินที่ลูกค้าเอามาลงนะครับ และปริมาณหน่วยลงทุนของกองทุนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน ลองนึกภาพตามนะครับ การคำนวณ เอ็น เอ วี เนี่ยมันคำนวณจากตัวเศษและตัวส่วนนะครับ ตัวเศษข้างบนเนี่ยคำนวณจากมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดใช่ไหมครับ ส่วนตัวส่วนข้างล่างเนี่ยเราหารด้วยจำนวนหน่วยลงทุนทั้งหมด ดังนั้นพอเมื่อลูกค้าเข้ามาซื้อกองทุนเนี่ยตัวเศษมันก็จะเพิ่มนะครับ ปริมาณทรัพย์สินที่กองทุนถืออยู่จะเพิ่ม ตัวส่วนก็เพิ่มด้วยเช่นกันนะครับ เพราะตัวส่วนคือจำนวนหน่วยลงทุนที่ลูกค้าเอามาลงทุนกับเรา สุดท้ายแล้วเนี่ยการเพิ่มขึ้นของตัวเศษและตัวส่วนเนี่ยมันจะหักกันเองนะครับทำให้ราคา เอ็น เอ วี เนี่ยมันไม่สูงขึ้นเลยนะครับ เวลามีคนมาซื้อหรือมีคนมาขาย ตรงนี้สรุปได้ว่าการที่คนมาซื้อหรือขายกองทุนมันไม่ได้ทำให้ เอ็น เอ วี มันสูงขึ้นหรือต่ำลงครับ เอ็น เอ วี เนี่ยมันจะสูงขึ้นหรือต่ำลงโดยดูจากมูลค่าของสิ่งที่กองทุนเอาไปลงทุนเท่านั้นนะครับ ดังนั้นการที่เราไปตีแนวรับแนวต้านบนกราฟกองทุนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะ เพราะการที่คนอยากจะซื้อที่แนวรับหรือขายที่แนวต้านตามหลักการที่เราเคยใช้กับหุ้นเนี่ยครับจริงๆแล้วการที่พอถึงแนวรับทางจิตวิทยาเนี่ยมันการที่คนมาซื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ราคา เอ็น เอ วี มันเปลี่ยนครับตรงนี้อาจจะเริ่มมีคนสงสัยว่าแล้วเอ๊ะมันมีกรณีที่มีกองทุนตราสารหนี้เนี่ยเพิ่งปิดไปในช่วงนี้นะเพราะว่ามีคนขายออกมาเยอะมันคืออะไรไหนบอกว่าว่าเราขายแล้วเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับ เอ็น เอ วี ไม่ใช่เหรอเนี่ย ตรงนี้มันเป็นเคสพิเศษนะครับเพราะว่าการที่กองทุนตราสารหนี้เนี่ยถูกเทขายไปเยอะๆเนี่ยมันจะต้องมีการบริหารสภาพคล่องเพื่อเอาเงินมาคืนคนที่ขายกองทุนออกไปนะครับกองทุนก็เลยต้องยอมขายตราสารหนี้ทิ้งไปก่อนในราคาที่มันไม่ได้ดีแล้วมันขายทิ้งเพื่อเอาเงินนะกลับมาคืนลูกค้าให้ทันตามนโยบายการคืนเงินที่แต่ละกองทุนกำหนดนะครับก็คือพวกคืนเงินภายใน ทีบวกหนึ่งที่คืนเงินภายใน ทีบวกสองนั่นแหละครับก็เพราะว่าพอพอขายทิ้งไปถูกๆนะครับมูลค่าทรัพย์สินที่กองทุนถืออยู่อ่ะมันเลยลดฮวบฮาบลงมานะครับก็ส่งผลให้ราคา เอ็น เอ วี เนี่ยมันตกลงมาซึ่งจริงๆแล้วถ้าถ้าเกิดเป็นสภาวะปกติที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องนะครับการซื้อหรือขายเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ เอ็น เอ วี มันเปลี่ยนครับ สำหรับเหตุผลข้อที่สองที่เราไม่ควรตีกราฟกองทุนนะครับก็คือกองทุนกองหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ถือสินทรัพย์แค่ชนิดเดียวครับยกตัวอย่างถ้ากองทุนเทคโนโลยีเขาอาจจะถือทั้งหุ้น Google บ้าง Facebook บ้าง Amazon บ้างถือหลายๆตัวเพื่อกระจายความเสี่ยงในพอร์ตนะครับแล้วพอกองทุนเนี่ยจะคำนวณ เอ็น เอ วี เนี่ยก็ต้องเอามูลค่าของทรัพย์สินทุกอย่างที่กองทุนถืออยู่มาคิดรวมกันเป็น เอ็น เอ วี ครับดังนั้นใน เอ็น เอ วี เนี่ยมันจะรวมหลายสิ่งหลายอย่างเข้าด้วยกันเหมือนนึกอารมณ์แบบหม้อหมูจุ่มครับรวมๆโฮๆกันแล้วก็คำนวณออกมาเป็น เอ็น เอ วี แค่หนึ่งเลขนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสินทรัพย์แต่ละอย่างเนี่ยมันมีทิศทางไปคนละทางนะการที่เราจะไปตีกราฟเพื่อวิเคราะห์แนวโน้มแบบเทคนิคอลเนี่ยมันก็จะทำได้ยากนะครับ เหตุผลข้อที่สามครับขออยู่ข้อสุดท้ายตามความเห็นของผมนะครับก็คือผู้จัดการกองทุนจะมีการปรับพอร์ตกองทุนตามสถานการณ์อยู่เสมอครับก็ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีที่ต่างกับการเทรดหุ้นด้วยตัวเองนะเพราะว่ากองทุนเนี่ยเราจะมีผู้เชี่ยวชาญมาดูแลให้ใช่ไหมครับซึ่งผู้จัดการกองทุนตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการปรับพอร์ตตามสถานการณ์นะไส้ข้างในกองทุนเนี่ยเมื่อปีที่แล้วมันอาจจะเป็นไส้หนึ่งพอปีนี้ผู้จัดการกองทุนเนี่ยมีมุมมองแบบใหม่เขาก็จะจัดพอร์ตใหม่ไส้ข้างในเปลี่ยนนะครับ แต่เวลาที่เขาเปลี่ยนไส้ในกองทุนเนี่ยมันก็จะบันทึกลงไปในกราฟ เอ็น เอ วี กราฟเดิมครับเดี๋ยวลองนึกภาพตามนะครับแล้วว่ากราฟ เอ็น เอ วี มันก็จะเป็นไปตามไทม์ไลน์ใช่ไหมปีนี้ปีหน้าแล้วก็ปีถัดๆไปครับคือข้างในไส้ในมันเปลี่ยนแต่ว่าเราไปคำนวณ เอ็น เอ วี อยู่บนกราฟเดียวกันนะครับดังนั้นถ้าเราจะใช้เทคนิคโดยมีหลักการที่ว่าเราเอาข้อมูลในอดีตมาวิเคราะห์เนี่ยมันจะไม่สามารถทำได้นะเพราะแต่ละช่วงเวลาเนี่ยสิ่งที่กองทุนเข้าไปถือมันไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นข้อมูลในอดีตมันก็จะไม่ได้บ่งบอกถึงสิ่งที่ผู้จัดการกองทุนจะทำในอนาคตขนาดนั้นนะครับมันมันไม่เหมือนหุ้นที่ราคามัน มันก็หมายถึงราคาของหุ้นตัวนั้นนะครับมันเลยสามารถใช้วิเคราะห์ได้อย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุผลข้อสุดท้ายครับว่าทำไมเราถึงไม่ควรเอาการตีกราฟเนี่ยมาใช้กับกราฟกองทุนนะครับแต่แต่ตรงนี้ก็มีข้อกรณียกเว้นเหมือนกันนะครับว่ากรณีอย่างเช่นถ้ากองทุนนั้นไปลงทุนในสินค้าชนิดเดียวนะเช่นกองทุนที่ลงทุนในทองคำหรือกองทุนที่ลงทุนในพวกดัชนีนะครับดัชนีตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะใช้การตีกราฟเนี่ยมาวิเคราะห์ได้นะครับเพราะว่าราคากองทุนนั้นน่ะมันจะสะท้อนถึงราคาสินทรัพย์ตัวนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ตรงนี้ก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดเราจะไปนั่งตีกราฟกองทุนทองเนี่ยแทนที่เราจะไปตีกราฟบนกราฟกองทุนแล้วก็ไปตีกราฟบนราคาทองเลยดีกว่าครับเพราะว่าราคาทองเนี่ยมันมีความเรียลไทม์ซึ่งมันจะแม่นยำกว่าราคากองทุนที่เขาจะคอยอัปเดตตอนสิ้นวันแค่วันละหนึ่งครั้งแค่นั้นนะครับ นั้นทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุผลสามข้อนะครับจากความเห็นส่วนตัวของผมว่าทำไมเราถึงไม่ควรตีกราฟเทคนิคอลกับกองทุนส่วนใหญ่ตรงจุดนี้ถ้าเกิดว่าเราเรารู้เบื้องหลังเรารู้ที่มาที่ไปของการวิเคราะห์ทางเทคนิคอลเรารู้ว่า ราคา เอ็น เอ วี เนี่ยมันคำนวณมาจากอะไรนะครับเราก็สามารถลองใช้วิจารณญาณส่วนตัวดูได้นะครับว่ากรณีไหนเนี่ยที่การวิเคราะห์เนี่ยวิเคราะห์โดยใช้กราฟเนี่ยมันจะสามารถทำได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปสรุปเนื้อหากันท้าย episode เนี่ยมันมีอีกคำถามหนึ่งที่สำคัญนะครับที่อยากจะมาพูดคุยกันก็คือถ้าเกิดเราไม่ให้ดูกราฟกองทุนแล้วเนี่ยเวลาเลือกกองทุนอ่ะมันใช้การตีกราฟวิเคราะห์ไม่ได้แล้วเนี่ยแล้วเวลาเลือกกองทุนเราควรจะดูจากอะไรนะครับ ในจุดนี้ถ้าในการเลือกกองทุนสักกองเนี่ยเราควรจะดูสองอย่างเป็นหลักนะครับก็คือหนึ่งดูผลการดำเนินงานย้อนหลังและสองคือดูนโยบายการลงทุนเป็นหลักครับเนื่องจากว่าการเติบโตของกองทุนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับฝีมือของผู้จัดการกองทุนเป็นหลัก ซึ่งฝีมือของผู้จัดการกองทุนมันก็จะสะท้อนออกมาอยู่ในผลการดำเนินงานสะท้อนอยู่ในการบริหารความเสี่ยงหรือที่สะท้อนออกมาในพวกค่า Max Drawdown ซึ่งเป็น performance ของกองทุนต่างๆอยู่แล้วนะครับส่วนการดูนโยบายการลงทุนของแต่ละกองทุนเนี่ยเราดูไว้เพื่อที่จะเราจะได้รู้นะครับว่ากองนี้เขาเข้าไปโฟกัสในอุตสาหกรรมแบบไหนและในตอนนี้เนี่ยอุตสาหกรรมนั้นมันสามารถเติบโตได้ดีหรือเปล่านะครับมันเป็นมันเป็นเทรนด์ของอุตสาหกรรมนั้นหรือเปล่าเราจะได้เข้าได้ถูกจังหวะนะครับ นโยบายการลงทุนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยเพราะถึงผู้จัดการกองทุนจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าเกิดมันเป็นขาลงของอุตสาหกรรมนั้นๆอยู่แล้วนะยังไงก็ต้านไม่ไหวนะครับเหมือนถ้าสมมติว่าดัชนีของตลาดหลักทรัพย์ไทยเนี่ยมันกำลังลงนะ ถ้าต่อให้ผู้จัดการกองทุนที่เทพขนาดไหนเนี่ยมาบริหารกองทุนดัชนีเซ็ตเนี่ยยังไงมันก็ทำได้ยากนะครับ โอเคสุดท้ายเราจะมาสรุปประเด็นกันสักนิดหน่อยนะครับ สิ่งที่ได้จากพอดแคสต์ในตอนนี้การตีกราฟกองทุนแบบกราฟหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะทำไม่ได้นะครับเนื่องจากเหตุผลสามข้อด้วยกันก็คือหนึ่งราคา เอ็น เอ วี ของกองทุนมันไม่ได้สะท้อน demand supply ของคนที่เข้ามาซื้อมาขายนะครับมันไม่ได้มีผลกับการขึ้นลงของราคากองทุนข้อสองก็คือกองทุนลงในสินทรัพย์หลายตัวผสมกันนะครับซึ่งแต่ละตัวอาจจะไม่ได้ไปในแนวโน้มเดียวกันเนี่ยทำให้การวิเคราะห์แบบเทคนิคอลเนี่ยทำได้ค่อนข้างลำบากครับ ข้อที่สามผู้จัดการกองทุนเนี่ยจะมีการปรับพอร์ตกองทุนตามสถานการณ์อยู่เสมอ ซึ่งมันไส้ในของกองทุนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปอยู่เสมอนั่นแหละครับ ก็ทำให้การวิเคราะห์กราฟโดยใช้ข้อมูลย้อนหลังเนี่ยมันไม่สามารถใช้วิเคราะห์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ถ้าการตีกราฟใช้วิเคราะห์กองทุนไม่ได้เนี่ยเราเราควรจะดูอะไรคำตอบก็คือเราควรจะดูผลการดำเนินงาน และดูนโยบายการลงทุนเป็นหลักครับว่าผลการดำเนินงานเนี่ยมันจะสะท้อนถึงฝีมือของผู้บริหารกองทุนนั้นๆในสถานการณ์ต่างๆนะครับสมมติในสถานการณ์วิกฤตเนี่ยแล้วไอ้กองทุนราคามันยังไม่ค่อยลงเลย มันก็ สามารถสะท้อนได้ว่าผู้จัดการกองทุนนั้นมีฝีมือพอสมควรนะเป็นกองทุนที่น่าเข้าไปลงทุน ส่วนอีกข้อหนึ่งที่ควรจะดูก็คือดูนโยบายการลงทุนนะครับ ซึ่งตัวนี้เอาไว้ดูว่าสิ่งที่กองทุนที่เข้าไปลงทุนนั้นน่ะมันมีโอกาสเติบโตในอนาคตหรือไม่นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Club Fund Day อี พี ที่ เจ็ด นี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้เรื่องการลงทุนในกองทุนเนี่ยไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่อยากหาความรู้เรื่องการลงทุนเพิ่มเติมอีกก็สามารถติดตาม FINNOMENA ได้หลายๆช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page หรือว่า แอด ไลน์ แอท FINNOMENA ก็ได้ครับสำหรับ Club Fund Day วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ตอนหน้าจะเป็นหัวข้ออะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
FINNOMENA Private Wealth เราเลือกเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ บริการแนะนำการลงทุนในกองทุนรวมแบบเน้นผลลัพธ์ ดูแลคุณโดยที่ปรึกษาการลงทุนส่วนตัว แจ้งเตือนคำแนะนำการลงทุนทุกวัน FINNOMENA Private Wealth เริ่มต้นที่เป้าหมายวางแผนเพื่อผลลัพธ์สำหรับผู้ที่ลงทุนตั้งแต่ สาม ล้านบาทขึ้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟินโนมีน่า ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลสำคัญของกองทุน โดยเฉพาะนโยบายกองทุนความเสี่ยงและผลการดำเนินงานของกองทุน โดยสามารถขอข้อมูลจากผู้แนะนำก่อนตัดสินใจลงทุน